หนูไม่เห็นมีโชคลาภเข้ามาเลย ตั้งแต่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไม่มีโชคลาภ แต่ว่าขายของดีขึ้นมากๆเลย จากที่เงียบๆอยู่ลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆเลย แต่ละคนก็จะมีพื้นดวงที่แตกต่างกัน บางคนก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค บางคนก็จะมีโชคลาภจากการค้าขาย อย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ ได้รับโชคลาภจากการค้าขายค่ะ แต่ละคนก็จะมีพื้นดวงที่แตกต่างกัน ใครนะคะที่ใช้กระเป๋าสตางค์แล้วพินจะขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ ซึ่งก็จะเป็นความลับที่อยู่ในหนังสือชีพมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว และบางส่วนก็จะเป็นความลับที่เป็นความลับของศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยนะคะสำหรับคนที่ค้าขายอยู่นะคะ อยากได้เด่นในเรื่องของการค้าขาย พินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวเหนียวซับนี้เลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ค้าขายอยู่ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์พินแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ค้าขายอยู่กระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวเหนียวซับ ใบสั้น แปดร้อยห้าสิบเก้า ใบยาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีเคล็ดลับจัดให้ด้วยค่ะ